เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะฮะสำหรับคลิปห้องครัวเดอะซีรีส์นะครับก็มาได้สาม อี พี แล้ว อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่นะครับผมก็ได้รับความนิยมมากมายเลยนะฮะและก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมกับสปอนเซอร์ใจดีนะครับผมที่ อ่าเออไม่ใช่ตัวนี้ที่ให้ไอเทมผมนะครับมามาใช้นะฮะในการลงไปเกรียนคนเล่นๆนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะก็ทุกทุกปืนเลยนะเพราะว่าปืนผมมันนั้นมันจะหมดคลังอยู่แล้วมันแทบจะไม่มีปืนลงยิงแล้วแต่ว่าก็มีคนใจดีนะให้ปืนมา ก็พวก ไอ เอ็ม ไอ สกา จี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ปืนสตาร์เน็กพวกนี้แหละครับผมไอเทมที่เป็นปืนปืน rare บ้างไม่ rare บ้าง snipe บ้างแต่ว่า snipe เนี่ยต้องขอโทษนะครับผมยิง snipe ไม่ค่อยเก่งนะฮะคงจะเอาลงยิงโชว์ไม่ค่อยได้นะครับผมเอาไว้เป็นโอกาสหน้านะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ donate ให้มา เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด อย่างนี้นะครับผมมากเลยนะครับผม ปืน rare ต่างๆนะครับแล้วก็ ซี แม็ก นะครับ War Max ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ donate ให้มานะครับผมก็ไม่ยังจำชื่อไม่ได้นะว่ามีใครบ้างนะครับผมแต่ว่าขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่แล้วก็ระเบิดอะไรพวกนี้นะครับผมขอบคุณมากเลยชุดเกราะนะฮะชุดเกราะเพียบนะแต่ว่าผมมาเสียดายนะเวลาเวลาลงไปเกรียนคนในห้องครัวเนี่ยมันมีแต่พวกไก่ครับมีแต่ไก่มาแล้วก็เผื่อเราตายเนี่ยเราเสียของให้ไก่ผมว่ามันไม่คุ้มก็อย่าง อี พี สามใช่ไหมที่ว่าทุกคนมาเม้นบอกถามว่าเฮ้ยทำไมมีแต่ไก่ก็เพราะว่ามันไม่มีใครมันไม่มีคนเอาปืนลงเลยครับมันมีแต่คนตัวเปล่าๆมาแบบมาเก็บของมาเก็บของแล้วก็สบโอกาสเอาชนะเขาได้ก็แอบฆ่าเขาอย่างนี้ครับมันจะมีแบบนั้นซะมากกว่านะครับ ก็สำหรับห้องครัวเนี่ยถ้าว่าจะไปเจอพวก ถึกๆหน่อยอ่ะยากครับผมเพราะว่าส่วนมากอ่ะอย่างที่เราเห็นนะมันจะมี เอ็ม สองร้อย ซุ่มอยู่ข้างบนนะครับผมก็ถ้าจะเอา เอ็ม สองร้อย เนี่ยคงยากนะครับผมผมจะไม่เล่นกับพวก เอ็ม สองร้อย หรอกเพราะว่ามันสู้เขายากนะฮะเราก็จะไปเกรียนแบบสไตล์เราดีกว่าเพราะว่าผมก็เล่นไม่เก่งด้วยใน อี พี ที่สามที่เห็นผมฆ่าคนได้เยอะนะเพราะว่าผมตัดรวมฉากนะครับผมอันนี้ก็เรารู้กันนะใครจะบอกว่าผมกากก็แล้วแต่แต่ว่าที่เห็นนะคือผมรวมฉากที่ผมฆ่าคนได้นะครับอันจริงๆผมก็กากจริงๆนั่นแหละนะฮะผมไม่ได้เถียงเรื่องนี้นะครับผมโอเคพูดมากเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแต่ละอันดับของห้องครัวเดอะซีรีส์ใน อี พี นี้กันเลยครับผมโอเค และนี่ก็สอนให้รู้ว่าปืนไม่มีกระสุนก็สามารถฆ่าคนได้ โอ้ยไอสัตว์กูลืมเอาแม็กมา โอ้โห เอาเอายังยัง ยังก่อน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 เก็บของก่อนเก็บของก่อน ลืมเอาลืมเอาแม็กมานะครับท่านผู้ชมไม่มีแม็กไม่มีแม็ก ชิบหายกระสุนก็ไม่มีซวยแล้วซวยแล้ว ถ้า protect มันหมดนะผมจะฉกโอกาสวิ่งไป เรียบร้อย และนี่ก็คือการใช้ protect ให้เป็นประโยชน์ มีคนอยู่แถวนี้ไหม มีคนอยู่แถวนี้ไหม เอ้าไอสัตว์ลืมใส่แม็กไอ้เหี้ย และนี่ก็เป็นฉากโง่ๆของผมที่ปืนตัวเองก็ไม่มีลูกแต่ดันจะไปขู่เขาเฉย อย่าทำอย่างนั้น เขาตี้เรามาฮะ แต่เรา แต่กู แม็กหมด และนี่ก็สอนให้รู้ว่าเวลาจะทำอะไรหัดระวังหลังบ้าง หมดก็หมด และนี่ก็สอนให้รู้ว่าก่อนจะยิงใครหัดดูให้ดีก่อนว่า protect barrier เขาหมดหรือยัง เอา protect นี่ว่าไอ้สัตว์ และนี่ก็เป็นฉากโง่ๆของผม เมื่อได้ยินคนพูดแบบนั้นแล้วมันทำให้ความใสซื่อบริสุทธิ์ดุจไข่มุกของผมได้กลับคืนมา และนี่ก็สอนให้รู้ว่ากำปั้นแม่งแพ้ปืน และนี่ก็สอนให้รู้ว่าก่อนจะไปแอบยิงใครก็หัดดูด้วยว่าใส่แม็กหรือยัง ลืมใส่แม็กไอ้สัตว์ และนี่ก็เป็นฉากที่ทำให้ผมอยากรู้ว่ายืนทำไม ยืนทำอะไร และนี่ก็เป็นฉากของบักจอบหลอย และนี่ก็เป็นฉากมาวินจ๋าพี่มาแล้วจ้า มาวินจ๋า พี่มาแล้วมาวิน และนี่ก็เป็นฉากอะฮือก่อนตาย อะฮือ และนี่ก็คือฉากหล่อทั้งหมด และนี่ก็คือฉากที่ผมตาย น่าสงสารนะชีวิตมึงเนี่ย น่าสงสารจริงๆเฮ้ย โหเทคนี่ว่าไอ้สัตว์ เอา เป็นยังไงกันบ้างครับกับจัดอันดับห้องครัวเดอะซีรีส์ในวันนี้นะครับผมถ้าพวกคุณชอบใจกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับผมและต่อไปนะครับผมอยากให้ผมจัดอันดับอะไรนะครับผมก็สามารถเม้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย